การร้อยด้ายจักรโพ้ง3เส้นเล็กนะครับ ก็ มันจะมีทั้งหมด3เส้นนะครับ จะเป็นเส้นตะขอยาวนะครับ ตะขอยาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ เส้นตะขอสั้นนะครับ คือฝั่งนี้นะฝั่งขวานะ แล้วก็มีเส้นเข็มนะครับ เส้นเข็มนะ เวลาวางด้ายก็วาง3หลอดนะครับ นะ ตะขอยาว เส้นเข็ม ตะขอสั้นนะครับ วางเรียงแบบนี้นะ ก็สมมุติเราต่อด้ายก็ดึงทะลุเลยนะครับ ดึงทะลุเลยนะ ถ้าเวลาดึงเนี่ยดึงค่อยๆนะครับ มันติดตรงไหนก็ใช้มือมันช่วยนะครับ สมมุติ ชิงหนีบแรงไปอย่างเงี้ย เราก็เอามืออ้านิดนึงนะ แล้วก็ดึงทะลุมานะครับ ปึ๊บ จากนั้น ร้อยเข้าตัวผ่านด้ายด้านในนะครับ ตัวผ่านด้ายเห็นไหม ตัวผ่านด้ายด้านใน จะยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็หมุนจากไปข้างหน้านะครับ เพื่อให้ตะขอ มันโยกออกมา แล้วก็ร้อยแบบนี้นะครับ ร้อยเข้ามาเลย ปั๊บ แล้วก็ร้อยกลับไปที่ปลายตะขอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ปล่อยด้ายไว้เฉยๆ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเป็นการร้อยด้ายที่ฝั่งตะขอสั้นนะครับ ก็พอเราต่อด้ายเสร็จนะ เราก็ดึงทะลุมาเลยนะครับ สมมติว่าเราเริ่มร้อยใหม่นะครับ ปึ๊บ ผ่านฉิ่งนะครับ แล้วก็หมุนตะขอกลับมานะครับ จากนั้นเนี่ย เราทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ หมุนด้ายให้มันแน่นนะครับ เวลาร้อยมันจะร้อยง่ายขึ้นนะครับ ร้อยจากข้างในมาข้างนอกนะครับ เวลาร้อยเนี่ย แบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไป จากนั้นก็จับด้ายตรงนี้นะครับ เข้ามาคล้อง แบบนี้นะครับ คล้องนะ เห็นไหมครับ จากนั้นเราหมุนเพื่อให้ตัว ผ่านด้ายตัวนี้ลงมานะ แล้วก็จับด้ายตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางแบบนี้นะ ขึ้นมาคล้องไว้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงนะครับ อีกมือหนึ่งจับไว้นะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะครับ ให้ออกมาในรูปแบบลักษณะ ให้ออกมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นเส้นเข็มนะครับ เราก็ดึงทะลุมาก่อนนะครับ ดึงทะลุมาเลยครับ ผ่านฉิ่งเหมือนเดิมนะ ผ่านเหมือนเดิมจากนั้นเราก็ร้อยเข้าตัวผ่านด้ายชุดนี้นะครับมันจะเป็นตัวดึงด้ายกลับนะครับให้ด้ายล่างแน่นนะอย่าลืมร้อย นะจากนั้นก็ ผ่านฉิ่ง ลงมาที่ปลายเข็มนะครับหมุนเข็มขึ้นมานะครับ หมุนเข็มขึ้นมาพอเราหมุนเข็มขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำการร้อยด้ายเข้าที่ปลายเข็มนะครับร้อยจาก หน้าไปหลังแบบนี้นะครับเวลาร้อยเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ